วิหารบูรพาจารย์ที่วัดหลวงปู่อีนะคะ นี่เลยนะคะ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ด้วยเงินเขาเรียกว่าเงินที่สร้างนะคะ มีทั้งจากนี่เลยด้านในจะเป็น จะเป็นอ่า พระ เขาเรียกว่านี่เลยนะคะ รายนามผู้สร้างนะคะ จากกฐินเนาะกฐินของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะคะพลเรือตรีสุประชัยธนสารสาครนะคะ แล้วก็รายนามผู้บริจาคเยอะแยะเลยนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ อ่าแล้วก็มาดูด้านนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือผู้บริจาคกระเบื้องโคมไฟดอกไม้วิหารบูรพาจารย์นะคะ สาธุสาธุสาธุเนาะอนุโมทนากับทุกท่านเลยนะคะแล้วพาเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะคะ โอ้ปลื้มเนาะ อันนี้นะคะสาธุนะคะ นี่เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีนะคะ จะมี อันนี้พระครูนะคะ พระครูวรเวทมุนีก็คือหลวงปู่อีนะคะหลวงปู่อีท่านองค์แรกเลยนะคะ ที่เป็น เจ้าอาวาสวัดสัตหีบตรงนี้นะคะ สวยมากนะคะนี่เลยอันนี้ร่วมทำบุญถวายผ้าป่าอันนี้นะคะ เพื่อก่อสร้าง ตามกำลังศรัทธานะคะอันนี้ตัวนี้นะคะ สาธุนะ อันนี้คือพระครูศรีสัตคุณนะคะ เจ้าวาดสัตหีบรูปที่สองนะคะ และท่านเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอสัตหีบด้วยนะคะ อ๋อ ท่านหลวงปู่อีองค์แรกจะเป็นเจ้าคณะกิ่งอำเภอสัตหีบนะคะ และตรงนี้ พระพุทธ บุรมุนีนะคะ สวยมากนะ เห็นไหมสวยมากๆนะคะ เก็บรูปเต็มให้นะคะ พระพุทธบุรพบูรพมุนีศรีสัตตคุณวิบูลคุณากร พระพุทธรูปนี้สร้างเพื่อระลึกถึงบารมีของบูรพาจารย์วัดสัตหีบ มีหลวงพ่ออีเป็นต้นและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวสัตหีบ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากนะ สาธุสาธุเป็นปางนาคปรกเนาะ เป็นปางนาคปรกเลยนะคะ อันนี้ของ พระครูศรีสัตตคุณนะคะ พระครูศรีสัตตคุณ บัญญัติ โกมโกมโทอดีตเจ้าวาดวัดสัตหีบรูปที่สามนะคะ ท่านเป็นอดีตเจ้าคณะตำบลสัตหีบด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ หลวงปู่เหลงนะคะท่านเจ้าคณะเจ้าอาวาสวัดสัตหีบรูปที่สี่ซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสัตหีบซึ่งท่านก็เพิ่งมรณภาพไปได้ไม่นานนะคะ นี่เลยนะคะ สาธุโอ้ วัดหลวงปู่อี เพิ่งมีได้สี่องค์ สี่องค์นะคะ สาธุสาธุอนุโมทนากับผู้ที่สร้างทุกท่านเลยนะคะ สาธุสาธุ สวยนะคะอืม สาธุสาธุสาธุ อนุโมทนา อืม ค่ะ ค่ะขอ ปิดด้วยตรงนี้เลยนะคะเก็บบรรยากาศรอบตรงนี้ให้อีกทีนะคะ นี่เลย เลยนะคะจะออกมาแบบประมาณนี้เลยนะคะตรงนี้เป็นจุดจุดคัดกรองนะคะ สวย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  อืม อืม สาธุค่ะเนาะขอปิดเพียงเท่านี้นะคะ อ่า อ่า จะถ่ายสามคนไหมคะเดี๋ยวถ่ายให้ <laughs> ค่ะสาธุค่ะ นี่เลยนะคะขอปิดแล้วเท่านี้นะคะ